กลับมาช่วงนี้ติดตามความคืบหน้าคดีฆ่าหั่นศพที่บางบัวทองตอนนี้ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับว่าศพที่พบเนี่ยเป็นชาวญี่ปุ่น
ค่ะ
เป็นหนึ่งในสมาชิกแก๊งยากูซ่านะฮะแล้วก็หนึ่งในตัวละครสำคัญคือในเกมที่เขาบอกว่าเขาเป็นคนขับรถ
อืม
ให้ผู้ก่อเหตุเนี่ยนำชิ้นส่วนของศพไปทิ้งตามจุดต่างๆเนี่ยนะฮะยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ร่วมก่อเหตุในการฆาตกรรมแต่เป็นแค่คนขับรถเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามตัว คนก่อเหตุซึ่งเป็นชาวญี่ปุ่นสองคน ตามล่าตัวอยู่นะครับส่วนความคืบหน้าทางคดีณตอนนี้เนี่ยตำรวจมีการเชิญตัวพ่อของนายเกมหนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะมาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยเพื่อหาหลักฐานเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พ่อของนายเกมเนี่ยเดินทางมาที่โรงพักบางบัวทองนนทบุรีนะครับให้ปากคำร่วมกับนายเกมในคดีร่วมกันฆ่าหั่นศพนายเรียวสุเกะคาบาชิมะหนึ่งในสมาชิกแก๊งยากูซ่าเก่าแก่ในญี่ปุ่นที่ชื่อว่าแก๊งยามากุจินะครับ นักข่าวพอเจอพ่อของนายเกมพยายามสอบถามถึงการกระทำของนายเกมนะครับว่าได้ร่วมก่อเหตุหรือไม่อยากจะขอความเป็นธรรมให้กับนายเกมไหมและนายเกมมีการฝากบอกอะไรหรือไม่แล้วผู้เป็นพ่อเครียดไหมนะครับแต่พ่อของนายเกมเขาปฏิเสธที่จะตอบคำถามสื่อก่อนจะเดินกลับเข้าไปในห้องสอบสวนด้วยสีหน้าเคร่งเครียดทันทีนะครับ
น้องเครียดไหม ก็นิดเดียวไม่มีอะไรค่ะ
พ่อครับผมพูดนิดเดียวว่าตอน
เออ ลูกลูกได้ทำจริงไหมพ่อคะ
เขาเขาเขาเครียดอะไรไหมคุณพ่อเครียดอะไรไหม
พี่เลยพี่
เขาเครียดอะไรไหมคุณพ่อ
เขาบอกอะไรเราบ้างไหมคะ
ไม่อยากจะความเป็นธรรมแล้วแหละเขาคุณพ่อก็อาจจะไม่รู้เรื่องอะไรก็ได้คุณพ่ออยากจะพูดอะไรไหมฮะ ได้คุยกับลูกชายไหมลูกชายลูกชายว่าไงลูกลูกชายบอกว่าไงบ้าง
ลูกชายรู้สึกผิดไหมคะคุณพ่อที่แบบเข้าไปร่วมอยู่ใน
เรามั่นใจขนาดไหนคะพ่อว่าลูกชายเนี่ยจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ทางกันเดินกันมั่วกัน
นี่พ่อไม่ตอบอะไรเลยนะครับ
ค่ะ
โดยหลังสอบปากคำวันนี้พนักงานสอบสวนจะควบคุมตัวนายเกมไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนนทบุรีนะครับซึ่งพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวหลังแจ้งข้อกล่าวหาตามหมายจับในข้อหาร่วมกันซ่อนเร้นอำพรางศพและพาไปชี้จุดประกอบคำรับสารภาพเมื่อวานนี้ขณะที่ความคืบหน้าการติดตามตัวผู้ก่อเหตุทั้งสองคนคือนายคาโต้และนายซูซูกินะครับชาวญี่ปุ่นออยู่ระหว่างการหลบหนีณตอนนี้ขณะนี้ชุดสืบสวนยังเร่งติดตามตัวอยู่ยังไม่สามารถจับกุมตัวได้ตามที่เป็นกระแสข่าวแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยเชื่อว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนยังคงอยู่ภายในประเทศไทยนะครับ ทั้งนี้แนวทางการสืบสวนพบว่าโกดังภายในซอยสวิงหนึ่งหมู่ที่สี่ตำบลพิมลราชซึ่งเป็นจุดฆ่าหั่นศพมีนายเกมที่นอกจากจะเป็นคนขับรถให้กับสองผู้ต้องหาแล้วนะครับนายเกมเนี่ยยังมีชื่อเป็นคนเช่าโกดังด้วยนะครับโดยทำสัญญาเช่าเดือนละ สองหมื่น บาทเช่ามาแล้วสองเดือนซึ่งจากข้อมูลเนี่ยนะฮะอ้างว่าเป็นการเช่าเพื่อเก็บชิ้นส่วนนำเข้าอะไหล่รถยนต์แต่ว่าจากการตรวจสอบยังไม่เคยปรากฏการนำชิ้นส่วนดังกล่าวเข้ามาเก็บในโกดังในช่วงเวลาที่ผ่านมา แล้วก็แนวทางการสืบสวนยังพบนะครับว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการหั่นศพเนี่ยไม่ได้เพิ่งจะซื้อหลังจากที่ฆ่าผู้ตายแล้วนะครับแต่มีการทยอยซื้อไว้ก่อนหน้านี้บางส่วน โดยยังพบว่าในเกมคนนี้รู้จักกับกลุ่มผู้ต้องหาและผู้เสียชีวิตชาวญี่ปุ่นจากการที่เขามีพี่ชายเป็นล่ามและชาวญี่ปุ่นติดต่อผ่านล่ามต้องการให้หาคนขับรถให้ก็เลยเป็นที่มาของการที่ในเกมไปเป็นคนคอยขับรถเพราะในเกมสามารถพูดภาษาญี่ปุ่นอ่าคือในเกมเนี่ยเขาพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้แต่มีพี่ชายที่เป็นล่ามทำให้มาพัวพันตรงนี้นะครับ สำหรับแก๊งยามากุจิเป็นแก๊งอันธพาลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกมีรายได้หลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับจากการทำธุรกิจสีเทา ในส่วนของนายคาโต้นะครับมีข้อมูลว่ามีตำแหน่งเป็นรองหัวหน้าแก๊งแล้วก็มีคดีติดตัวในญี่ปุ่นเข้ามาอยู่ในไทยสักระยะหนึ่งก่อนที่ผู้ตายจะตามมา โดยมีข้อมูลนะครับว่าแก๊งยากูซ่าในญี่ปุ่นกำลังขยายเครือข่ายหลายประเทศทำธุรกิจสีเทาอย่างเช่นแก๊ง call center
อื ม โอ้
อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้จะต้องไปขยายผลต่อเนื่องไหมคุณจอย
ค่ะ
ว่าเอ๊ะมันมีเรื่องของอิทธิพลแก๊งยากูซ่าเนี่ยเข้ามาอยู่ในบ้านเราด้วยหรือเปล่านะครับ